สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดสิพามาเบิ่งแนวทาง หวยนิเคอิเช้าวันที่2สิงหาคมพี่น้อง เมื่อวานหวยนิเคอิเช้าวันที่1สิงหาคม ชุดเจาะบ่ผ่านพี่น้องชุดเจาะบ่ผ่าน แต่ว่าสายวิ่งสายรูดกับเขาตัวเด่นนะเพราะว่าผลนี่ออก32763สายวิ่งสายรูด มา7พี่น้องก็มาตัวเด่น ส่วนจุดเจาะบ่ผ่าน เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางถ้าเฮาชอบเฮาก็จังตาม ถ้าบ่ชอบเฮาก็ เบิ่งไว้เป็นแนวทาง แต่ว่าสำหรับหวยลาวเมื่อคืนก็ ผ่านพี่น้องแตก94หวย ดาวโจรคืนแรก ของเดือนนี้ของอาทิตย์นี้ก็แตกพี่น้อง ดาวโจรแตก40ลาวก็แตก94เมื่อนี้เราก็มาเบิ่งแนวทางหวยนิเคอิเช้า วันที่2พี่น้องวันที่2ของอาทิตย์นี้แล้วก็เป็นวันที่2ของเดือนนี้ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เวลาแอดลงคลิปเราก็จะบ่ได้พลาด ข้อมูลข่าวสาร เราก็มาเบิ่งกันเลย แนวทางไว้นิเคอิเช้าวันที่2สิงหาคมพี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง ก็จะมี ชุดเจาะก็จะมี06 07 03 04สายวิ่งสายรูด ก็รูดเก้าพี่น้องเด่นรูด0เด่น0รอง9ถ้าบ่ชอบ ตัวเด่น0ก็เหมือนเดิมพี่น้องเราก็เอาชอบ เอาตัวที่เราชอบ มาจับ จะได้ประมาณ96 97 93 94พี่น้องถ้าเราชอบเก้าเราก็เอาเก้ามาจับ แต่ว่า N S เด่น0ฟัน0ถ้าเราบ่ชอบ0เราก็เอาเก้า อันนี้ก็คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าพี่น้องวันที่2สิงหาคม ก็โชคๆมันๆทุกคนครับ